แกะเลย
ข้างหลัง
อันนี้จะเป็นเบียร์ชินจังนะครับนี่
ข้างหลังก็จะมีวิธี
ตัดตัด
นี่
ทำอยู่
ชับชับชับ
ชับชับตัดตัดชับชับ
เปิดออกมามันก็จะมี
ข้าง แก
ไหน้ดูในนี้
ว
ซองอย่างนี้
เดี๋ยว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 มีอะไรมั่ง
แก้วเขาสุ่มหรือ
ไหนในซองซองหมด
เออ
เปล่า
ย่างไม่มีแล้ว
อันนี้ซองที่ใส่แล้วทำให้มัน
อันนี้แก้วเขาจะสุ่มว่าเราจะได้อะไรอะไร
มันเป็นเบียร์
แล้วในเนี่ย
อันนี้
อันนี้ได้เป็นเหมือนลายหน้ากากแอคชั่นหุ่นกัน
action
ไหน
ดั้มแล้ว
อาจารย์
อุ้ยแก้วสวยด้วยเก็บแก้ว
ก็
บูรุบูรุซาโอ
ไว้ได้เลยนี่ แก้ว
ไหน
ปุริปุริไซมอน
มันเก็บไว้ใช้งานได้เลย
บุริบุริไซมอน
ไหนหันหน้าแก้วมา
นี่แบบนี้
มีมีหน้ากากแอคชั่น มีบุริบุริไซมอน แล้วก็ชินจัง
อันใน
อืม
เวอร์ชันใส่ชุด
ซองมีแค่นี้ใช่ไหมมีสองอย่าง
หน้ากากแอคชั่น
นี่คือผงที่เราต้องใช้ใส่
ใช่
นี่นี่ได้แค่สองอย่าง
นี่ครับผงอันนี้นะครับ
ข้างหลังนี้ก็จะมีวิธีทำ
อันนี้จะเป็นผงเบียร์ชินจังนะครับนี่
ใส่น้ำตามที่กำหนดเลย
วิธีทำก็คืออ่านไม่ออก
นี่ใช้น้ำอะไรน้ำเย็นป่ะ
ใช้น้ำธรรมดาเดี๋ยวเราใส่น้ำแข็งเอา
จะใช้น้ำเย็นก็ได้
ไหนดูมันมีวิธีทำข้างหลังซองนี่
แต่ว่าเราอ่านไม่ออก
เป็นภาษาญี่ปุ่น
วิธีทำก็คือเทน้ำลงไปตามที่กำหนด
อ๋อแล้วอ่ะอ่านด้วย
แล้วก็ใส่ผงลงไป ผงเบียร์ลงไป
ตามที่เขากำหนดตรงไหนอ่ะอ๋อนี่ไง
แล้วก็รอให้มันฟูขึ้นมาแล้วถึงจะใส่น้ำแข็งได้
อ๋ออ้าวเทน้ำก่อนใช่ไหม
เทน้ำให้ให้ถึงตรง
อ้าว
ที่กำหนดเอาวางเอาวางเอาวางไว้อยากช่วยกันทำเดี๋ยวเดี๋ยว
เลขอะไรเหรอ
อ่ะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ
มล
อ่ะอ่ะเทไปลูกเทไป
เทไปเลย
ร้อยห้าสิบ
เทเทน้ำแล้วนะ
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบมล
ไหนไหนที่เขากำหนด
อ่ะ
ไหน
ถึงแล้ว
พอแล้ว
อ่าได้ละ
ไหน
นี่ไงร้อยห้าสิบม
ไหนลูก
ถึงร้อยห้าสิบมลนะครับ
มันจะเล็กๆอ่ะแม่มองไม่เห็น
ตรงเนี้ย
อ๋อร้อยห้าสิบ
หรอ
อันนี้นิ้ง
มลมีขีดบอกตรงนี้
โอเค ต่อไป
แล้วเขาบอกร้อยห้าสิบมล
เอ้ยหันหันหันหน้าออกมาด้วย
ก็ตามที่กำหนด
หันหน้าหันหน้าการ์ตูนออกมาด้วยเออ
หนึ่งร้อยมลน้องนอน
เอาเหรอ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเทผงหนึ่งร้อยมล
เหรอ
ก็เทออกสิ
วิธีแก้ปัญหาง่ายๆก็คือเทออกเหรอ
เออนี่ไงร้อยมลนี่ร้อยมล
อ่ะ อันนี้จะร้อยมลนะคร
เพราะเวลามันฟูมันั
เออ
บ
จะล้นแก้ว
แกะ
นี่ครับ
ซอง
แกะ
เทลงไป
เราขอกินด้วยได้ไหม
นี่ปึ๊บเทไปให้หมดเลยเดี๋ยวมันจะฟูขึ้นมาเหมือนเออเบียร์
ต้องรอ นั่นไง
นี่ฟูแล้วฟู
ฟูแล้ว
ฟูแล้ว
แล้วฟู
ฟูแล้ว
ฟูแล้ว
แล้ว
ฟูแล้ว ฟูแล้ว
ฟูแล้วฟูแล้ว
แล้ว
เดี๋ยวไม่ต้องใช้หลอดคนหรอกลูก
หนูรู้แล้วแค่เอามาใช้ดูด
จะหันมาทางนี้มา
หนูจะเอามาดู
อ่ะ
อันนี้มันฟูแล้ว
เฉยๆ
มันฟูแล้ว
จะให้จะให้ดูฟูด้านข้างไง
ฟูแล้ว นี่นี่นี่
โอ้
นี่ไงนี่ไง
โอ้โห
โหมันขึ้นมาแล้ว มันขึ้นมาแล้ว
มันขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว
มันจะล้นไหม
ขึ้นมาแล้ว
ขึ้นมา
เนี่ย
ไม่ล้นหรอก
ไม่รู้ว่าจะล้นหรือเปล่า
ถ้าเกิดมันนั่นก็
เขาเขาให้ใส่ถึงไหนแล้วค่อยใส่ไอ้เนี่ยนนท์ใส่ผงฟูแล้วค่อยใส่น้ำแข็งตอนไหน
ใส่น้ำแข็งตอนมันฟูเสร็จ
โอ้
ใส่ก้อนเล็กๆ
ให้มันฟูแล้วก็ใส่น้ำแข็งอันนี้
อ่าใส่ไปก้อนเดียว
มันจะล้นไหม อู้เกือบล้น
โอ้
เอาซะเกือบล้นเลย
ไอ้ก้อนหนึ่งก้อนหนึ่ง
เออ
ไอ้ก้อนไหม
พอพอ
เห็นแล้วนะ
แล้วมันจะฟูขึ้นมาอีกป่ะ
เอาใส่
นี่
นี่ไงมันหายฟูแล้ว
พอไหม
ฟูแล้ว
พอไหม
นี่
ไอ้ก้อนไหมพอไหม
นี่
พอละพอละ
พอแล้วไหนเราอีกก้อนไม่ฟูละอี
นี่เอาเอากินเลยกินเลยกินเลย
อ้าวพอ อ่ะ
โหเปิดไป
เฮ้ยช้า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 เดี๋ยวหมดเดี๋ยวหมด ไอ้ก้อนนะเอาพอ
เหมือนโค้ก
รสชาติเป็นไง
มันโคก
เหมือนโค้ก
รสชาติเปรี้ยวๆหวาน
เหมือนโค้ก
มันโคกอะ
อืม
อ๋อ
อร่อยไหม
ๆรสชาติเปรี้ยวๆหวาน
เหมือนโค้ก
อืม
ๆอืม
เนี่ยนะครับเบียร์ชินจัง
เหมือนโค้กเหรอ
เป็นขนมนะครับเนี่ย
เป็นเครื่องดื่มเนาะของเด็ก
เป็นเครื่องดื่มของเด็กนะครับกินอร่อย
ซ่าเหมือนโค้กเลยอ่ะ
อื
รสชาติเหมือนโค้กกินช้าๆเลยหมดแล้ว
ม โอเคนะครับ
มันมีนิดเดียวแม่มันจะหมดแล้ว
กินช้าๆ
ร้อยหกสิบบาทนี่นะครับร้อยหกสิบบาทนะ
รู้มันเป็นยังไงเลยซื้อมา
เนี่ยโอเคนะครับ
ซ่า
ราคาพอสมควรอ่ะอันนี้เราเราเราซื้อในร้านที่ขายของญี่ปุ่นนะคะของนำเข้ามันก็เลยแพง
อืม อืม
ถือไว้
เราจะสุ่มด้วยว่าเราจะได้แก้ว
โอเคนะครับก็
อ่ะของนิ้งอ่ะของนิ้งอ่ะมา
อะไร
ก็ดูดดูดกันหมดแล้วนะครับ
โชว์ มีนิดเดียว
มีนิดเดียว
ก็ฝากด้วยนะครับชอบใจก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคร
ของหนูเยอะกว่า
<laughs> อ่ะอันนี้ขนมอันนี้ก็อร่อยเนี่ย
ับท่านผู้ชม